สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 มิถุนายน 2566 วันที่ 7 มิถุนายน 2566 นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางฐิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 ต่อมาพนักงานตรวจแรงงานดำเนินการรับคำร้องขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ลูกจ้างจำนวน 1 ราย และรับคำร้องทุกข์ คล.7 จำนวนลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 1 ราย 4 คน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง วันที่ 8 มิถุนายน 2566 พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการรับขอรับเงินสงเคราะห์กองทุนลูกจ้าง และวินิจฉัยคำร้อง คล.7 ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 ราย 9 คน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวนเงิน 5,061 บาท ต่อมาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย จัดการประชุมสำนักงานประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานพร้อมเจ้าหน้าที่ ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางฐิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 ณ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วันที่ 9 มิถุนายน 2566 เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมงานวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมาพนักงานตรวจแรงงานดำเนินการตรวจสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 ณ พื้นที่อำเภอคีรีมาศและอำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ต่อมานายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน ณ ศาลาการเปรียญ วัดตะพังทอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ